ท่ามกลางไหล่เขาอันสูงชันและยาวเหยียดเป็นพืชสลับซับซ้อน กินอาณาเขตตั้งแต่อำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานีไปจนกระทั่งถึงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ความหนาทึบและความกันดารของภูมิประเทศซึ่งส่วนใหญ่เป็นป่าดงดิบ ทำให้การคมนาคมจากภูมิประเทศส่วนนี้ไปยังแห่งอื่นหมดความหมายไปโดยสิ้นเชิง ทางเกวียนเก่าๆที่พอจะอาศัยเป็นทางให้รถจี๊ปเล็กๆบุกเข้าไปได้บ้างก็เฉพาะแต่ในฤดูแล้งเท่านั้น พอถึงฤดูฝน ทางเกวียนเหล่านี้ก็แปรสภาพเป็นโคลนตมไปจนหมดสิ้น การคมนาคมส่วนใหญ่ต้องอาศัยการเดินเท้าเป็นหลัก ไม่มีวิธีอื่นที่ดีไปกว่านี้เลย ห่างจากหมู่บ้านอ่างบุรพาตำบลหนองบัว อำเภอหนองบัวลำพูขึ้นไปทางทิศเหนือประมาณ 40 กิโลเมตร ณ บริเวณหุบเขาช่องเขาขาด อันเป็นบริเวณป่าทึบและป่าดงดิบที่แสนจะกันดารได้ถูกดัดแปลงจากน้ำมือของมนุษย์กลุ่มหนึ่งให้เป็นที่พักอาศัยอย่างแนบเนียนที่สุด โดยที่ไม่สามารถจะตรวจการเห็นจากทางอากาศได้แม้แต่นิดเดียว ปรากฏมีโรงเรือนมุงด้วยแฝกเรียงรายอยู่ 3-4 หลัง รอบๆบริเวณรอบนอกของเรือนโลง กระสอบทรายถูกวางซ้อนกันเป็นชั้นๆนอกจากนั้นก็มีหลัวลวดหนามขึงกั้นรอบนอกโดยรอบเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง ห่างเข้าไปเป็นลานฝึกอาวุธปรับอย่างราบเรียบ มีเป้ารูปคนที่ติดตั้งเอาไว้สำหรับฝึกเล็งปืนโดยเฉพาะหลายสิบเป้า เรือนโลงยาวเหยียดหลังหนึ่งพลางตัวเองอยู่กลางแมกไม้อันหนาทึบที่ยอดของมันถูกดัดโค้งเข้าหากันอย่างเจตนา ภายในเรือนโลงยังเรียงรายไปด้วยม้านั่งยาวเป็นแถวๆสภาพของเรือนโลงพอที่จะดัดแปลงเป็นห้องอาหารหรือห้องประชุมขนาดใหญ่จุคนเป็นร้อยๆได้อย่างสบาย เบื้องหลังโรงเรือนทางด้านทิศใต้บริเวณที่ชิดกับขอบกระสอบทราย มูลดินสูงตะงานมองเห็นประตูทางเข้าที่ถูกพรางเอาไว้ด้วยกิ่งไม้อย่างชัดเจน มันเป็นฝีมือการขุดอุโมงค์ที่ยอดเยี่ยมของทหารช่างหน่วยที่ 122 ของกองพันทหารเวียดนามเหนือ ซึ่งลอบเดินทางเข้ามาในประเทศไทยอย่างเงียบๆตามเส้นทางลำเลียงที่ลึกลับเส้นหนึ่งจากพรมแดนไทย อุโมงค์ลึกลับแห่งนี้ มีการเดินลอดกระสอบทรายออกไปโผล่ในป่าทึบแห่งหนึ่งห่างจากอุโมงค์ถึง 800 เมตร อุโมงค์ดังกล่าวนี้นอกจากจะใช้เป็นที่หลบหนีออกจากกองบัญชาการแล้ว มันยังใช้เป็นคลังแสงสำหรับเก็บกระสุนดินดำรวมทั้งอุปกรณ์ระเบิดที่ใช้ในสงครามแบบกองโจรทุกชนิดด้วย เบื้องหน้ากระสอบทรายบริเวณกึ่งกลางระหว่างหลัวลวดหนาม มีหอคอยที่ใช้สังเกตการตั้งสูงทะมึนคล่อมอยู่บนคบไม้ที่ถูกดัดแปลงด้วยกิ่งไม้จนมองไม่เห็นความผิดปกติใดๆทั้งสิ้น ปืนกลหนักแบบ 12.7 ซึ่งตามปกติเป็นปืนต่อสู้อากาศยานแบบกระสุนกระทบแตกถูกดัดแปลงให้เป็นปืนวิถีราบ แล้วติดตั้งอยู่บนหอคอยพร้อมด้วยกระสุนเต็มอัตราศึกจ้องจังก้าเตรียมพร้อมที่จะโปรยม่านกระสุนเข้าสกัดกั้นผู้แปลกปลอมที่จะผ่านรั้วลวดหนามเข้าไปในค่ายลึกลับแห่งนั้น ชายฉกรรจ์กลุ่มใหญ่ไม่น้อยกว่า50 คนขึ้นไปซึ่งซ่อนร่างอยู่ในชุดทหารป่านั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่บนม้ายาวซึ่งตั้งเป็นแถวอยู่ภายในบริเวณอาคารโรงเรือนหลังยาวนั้น ทุกคนกำลังตั้งอกตั้งใจฟังคำอธิบายจากชายผู้หนึ่งอย่างน่าสนใจ หุบเขาช่องเขาขาดท่ามกลางดงทึบของหมู่บ้านอ่างบูรพา เป็นชุมทางของผู้ก่อการร้ายทัพปลดแอกประชาชน ที่เรียกตัวเองว่าทหารป่า อาศัยความกันดารของภูมิประเทศซ่อนเร้นสุมกำลังกระทำสิ่งที่เป็นปรปักษ์ต่อรัฐบาลไทย ชาวยวนอพยพจากแหล่งต่างๆในภาคอีสาน ถูกกำหนดนัดหมายให้มาชุมนุมกันณหุบเขาช่องเขาขาด เพื่อรับมอบอาวุธและแผนปฏิบัติงานตามคำสั่งของขบวนการจารกรรมนอกประเทศ และบางส่วนก็ต้องถูกส่งตัวกลับไปอบรมที่เมืองฮานอยโดยทางเฮลิคอปเตอร์ขนาดยักษ์ซึ่งจะเดินทางมารับอยู่บนยอดเขาทุ่งมาหอนใน 2-3 วันนี้ ร้อยโทเล่าตรง นายทหารลูกครึ่งแหมวผสมเวียดนาม หรืออีกนายหนึ่ง นายสมทรงวงศิริเบญจลักษ์ พ่อค้าชาวยวนในจังหวัดมหาสารคามผู้ถือรหัสหมายเลข SD39 จากกองทัพเวียดนามเหนือ ซ่อนร่างอยู่ในชุดทหารป่า กำลังยืนอยู่หน้ากระดานดำที่มีแผนที่ประเทศไทยอันทะมึนทาบติดตึง กล่าวอธิบายต่อหน้าชายฉกรรจ์ทั้งหมดด้วยภาษาไทยอย่างชัดถ้อยชัดคำ มะรืนนี้จะถึงกำหนดการ พวกเรามีเวลาเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงที่จะวางแผนขั้นเด็ดขาดเพื่อที่จะขู่ขวัญรัฐบาลไทย ผมได้วางแผนการเอาไว้เรียบร้อยแล้ว พวกคุณทั้งหมด ที่ผนึกกำลังอยู่ที่นี่จะต้องเป็นกำลังของพวกเรา ร้อยโทเล่าตรงหยุดพูดชั่วครู่และชำเลืองสายตามองดูกลุ่มชายฉกรรจ์ที่นั่งหน้าสลอนอยู่เบื้องหน้า ในหน้าเสี้ยมกระดูกอันมีลักษณะของคนเจ้าเล่ห์ ระบายยิ้มกับทุกคนที่จ้องสายตาประสานกันอยู่นั้น และเริ่มพูดปลุกระดมต่อไปอย่างยืดยาว พวกคุณอย่าลืมว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง พวกเราได้ก่อสร้างประสานงานกันมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งงานของเราเกือบจะบรรลุเป้าหมายอยู่แล้ว ยิ่งไปกว่านั้นเราก็ยังมีปัญญาชน นิสิตนักศึกษาหนีเข้ามาร่วมมือกับพวกเราอีกมากมาย ร้อยโทเล่าตรงหยุดพูด พร้อมกับมองไปที่กลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งประมาณ20กว่าคน ซึ่งนั่งแยกตัวเองอยู่บนม้ายาวด้านข้าง พร้อมกับพยักหน้าเป็นเชิงให้อ่านนัดสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่ง บุคคลกลุ่มนั้นลุกขึ้นยืนเหมือนกับนัดกันเอาไว้ กลุ่มทหารป่าพากันปรบมือต้อนรับกันเกลียวกราวเมื่อชุดบุคคลดังกล่าวนั่งลง ร้อยโทเล่าตรงพูดต่อไปอีก พวกเราจะต้องชนะ สหายชาวไทยและชาวยวนที่รัก พวกเราจะต้องชนะ เราจะต้องผนึกดินแดนของเรารวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ใครมีอะไรสงสัยก็รีบถามผมเสีย ผมจะได้อธิบายให้พวกคุณเข้าใจ อย่าให้มีปัญหาในระหว่างที่ปฏิบัติงานเป็นอันขาด อย่าลืม จะมีเฮลิคอปเตอร์มารับคุณเมื่อลืนนี้ที่เพชรบูรณ์ เตรียมตัวเอาไว้ให้พร้อม ผมสงสัยครับ ชายฉกรรจ์หน้าเสี้ยมคนที่นั่งอยู่แถวหน้าสุดเอ่ยถามขึ้น เราจะมีวิธีการลำเลียงพลทั้งหมดของพวกเราไปยังจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ยังไงกันครับ เอาละ เมื่อพวกคุณถามมาก็ดีแล้ว ผมจะได้อธิบายให้พวกคุณหายข้องใจเสียที สมมุติว่าเราถูกทหารหรือตำรวจโจมตี ถ้าจำเป็นต้องทิ้งค่ายหรือต้องทำลายกองบัญชาการแห่งนี้ เราจะมีวิธีดังนี้คือ จากปากทางออกอุโมงค์ลับที่เจาะลอดกระสอบทรายออกไป มันจะไปโผล่ที่ลำธารตีนเขาพอดี ต่อจากนั้นเมื่อมีโอกาสเราจะย้อนกลับมาตีตลบหลังพวกมันตามแผนไฮฟองทันที เมื่อการโจมตีตลบหลังเรียบร้อย ซึ่งก็หมายความว่าทั้งพวกมันและกองบัญชาการของพวกเราพินาศสิ้น เราก็จะเคลื่อนย้ายทันทีโดยการเดินเท้าตลอดทั้งคืน 8 ชั่วโมงเราก็จะถึงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ต่อจากนั้นก็จะมีรถบรรทุก GMC ซึ่งปลอมแปลงเป็นรถของกรป.กลางคอยเราอยู่ที่กิโลเมตรที่ 15 จากนั้นพวกเราก็จะอยู่ในคราบของเจ้าหน้าที่กรป.กลางไปจนกระทั่งถึงจังหวัดเลย แต่เพื่อป้องกันการสงสัยอันจะพึงมีในระหว่างเดินทาง พวกเราจะออกจากเลยมุ่งหน้าขึ้นไปยังกกโพตามเส้นทางที่กำลังก่อสร้างขึ้นใหม่ ต่อจากนั้นเราก็จะเข้าเขตจังหวัดพิษณุโลก ผ่านนครไทย และย้อนลงมาอำเภอลมสัก ผ่านจังหวัดเพชรบูรณ์ พอพบค่ำรถของเราก็จะถึงอำเภอวิเชียรบุรี ต่อจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของผมที่จะพาคุณเข้าป่าทึบ ตัดตรงไปยังสนามบินลึกลับเพื่อขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปยังเมืองฮานอยต่อไป แล้วพวกเราจะไม่ถูกสกัดกั้นจากเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้างหรือครับนาย ชายฉกรรจ์อีกคนสอดถามขึ้นมาอย่างเคลือบแคลงใจ ร้อยโทเล่าตรงยิ้ม และพูดต่อไปว่า จากหมู่บ้านอ่างบุรพามายังกองบัญชาการของเรา มีทางคมนาคมอยู่ทางเดียว คือทางเกวียนเก่าๆที่รถจิ๊บเล็กพอจะวิ่งเข้ามาได้บ้าง นอกจากนั้นสะพานข้ามลำธารก่อนจะถึงช่องเขาขาด 8 กิโลเมตร ได้ถูกวางระเบิดเวลาเอาไว้แล้ว รวมทั้งการซุ่มโจมตีจากสหายของเราที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นด้วย พวกมันจะไม่มีวันเข้าใกล้ฐานของพวกเราอย่างเด็ดขาด สำหรับหน่วยเคลื่อนที่เร็วของนปภ.เท่าที่ข่าวกรองของเราสืบมา ขณะนี้หน่วยที่ใกล้ฐานปฏิบัติการของเราที่สุดอยู่ที่ท่าอุเทนจังหวัดนครพนมโน่น อย่างไรก็ดี ถึงแม้ว่านปภ.จะมีสมรรถภาพในการสู้รบและเคลื่อนที่เร็วขนาดไหนก็ตามที ภูมิประเทศหนาทึบเช่นนี้ย่อมเป็นอุปสรรคแก่การปฏิบัติงานแก่ทีมงานของพวกเขาเป็นอย่างมาก แล้วเกิดไม่ใช่นปภ.อย่างเดียวหรอครับหัวหน้า ผมกลัวจะเป็นเสือพรานจากศูนย์สงครามพิเศษที่มีการสนับสนุนด้วยเฮลิคอปเตอร์ พวกเราจะหนีพ้นเหรอครับ ชายฉกรรจ์คนเก่าย้อนถามขึ้นมาอีกครั้งด้วยเหตุผลที่ทำให้บังเกิดเสียงพึมพำไปทั่วห้องประชุม ร้อยโทเล่าตรงยกมือขึ้นเป็นทำนองให้ทุกคนยุติเสียงพูดคุยกันและปลุกระดมด้วยชั้นเชิงของนักพูดตัวยงที่ผ่านการอบรมมาแล้วจากกระบวนการจารกรรมนอกประเทศ ไม่มีทาง คุณไม่ต้องกลัวไอ้พวกเสือปลาพวกนั้น ถึงแม้จะมีเฮลิคอปเตอร์ช่วยในการลำเลียง มันก็ช่วยอะไรไม่ได้มากนัก สภาพของป่าดงดิบแบบนี้ขืนล่อนลงมาเพียงแค่ยอดไม้ก็โดนหน่วยซุ่มยิงของเรากระหน่ำยิงตกลงมาคลุกฝุ่นเท่านั้น รางวัลในการล่าเฮลิคอปเตอร์ที่หน่วยเหนือตั้งเอาไว้ก็มีจำนวนมหาศาลพอดูที่จะเสี่ยงชีวิตยิงพวกมันไม่ใช่หรือสหาย ขอให้พวกคุณอุ่นใจได้ คุณจะต้องพบกับความสำเร็จ ตำแหน่งหน้าที่สูงๆกำลังรอคุณอยู่ที่เมืองฮานอย ผมขอปฏิญาณว่าจะช่วยเหลือและส่งเสริมพวกคุณให้ได้เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในขบวนการทุกคน ร้อยโทเล่าตรงโปรยยาหอมซึ่งปลุกปั่นผู้ก่อการร้ายเหล่านั้นจนหลงผิดฮึกเหิมต่อสิ่งล่อใจที่ขบวนการจารกรรมนอกประเทศให้สัญญาอย่างลมๆแล้งๆอันนิจา ใครจะรู้ว่าอนาคตของคนไทยกำลังถูกยุยงส่งเสริมโดนล้างสมองอยู่ทุกเมื่อทุกวันเหมือนกับบุคคลผู้หลงผิดเหล่านี้ว่าจะเป็นอย่างไร แผ่นดินที่จะซุกหัวนอนอย่างสุขาลมโดยไม่ต้องระแวดระวังแทบไม่มีอยู่ ต้องอาศัยป่าดงพงพีเป็นที่หลบซ่อนมือกฎหมายอย่างหัวซุกหัวซุน ร้อยโทเล่าตรงรอจังหวะให้กลุ่มทหารป่าผู้โง่เขลาอิ่มเอิบกับสัญญาลมๆแล้งๆอยู่ชั่วครู่หนึ่ง ก็เอื้อมมือไปหยิบหมายเล็กๆที่วางอยู่ข้างกระดานดำขึ้นไปชี้บนเครื่องหมายกากบาทสีแดงแจ๊ด8แห่งบนแผนที่ประเทศไทย พร้อมกับอธิบายต่อไปอีกอย่างยืดยาว ที่หมายกากบาทเหล่านี้คือสถานที่ตั้งของหน่วยเสือพรานภายในอาณาเขตนครพนมอุดรสกลนครเลย พวกคุณก็สืบทราบอยู่แก่ใจแล้วว่า ทหารเสือพรานของศูนย์สงครามพิเศษเป็นศัตรูที่ร้ายกาจสำหรับพวกเรา เขาได้รับคำสั่งให้ฆ่าพวกเราอย่างไม่ปราณีปราศัย ฆ่าโดยไม่ต้องสอบสวนให้เสียเวลา ร้อยโทเล่าตรงวางเพลิงเจ้าหน้าที่รัฐบาลไทยต่อไปอีกด้วยข้อมูลที่ผิดไปจากความเป็นจริง เมื่อเห็นทหารป่าทุกคนกระเฮียดกระหือรือเขาก็สอดพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าว เจอเสือพรานที่ไหนฆ่าให้มันสิ้นซาก เผาโคตรมันให้เหี้ยนแก้แค้นแทนพวกเราที่โดนพวกมันฆ่ามาแล้วไม่รู้ว่ากี่คนต่อกี่คน นายรู้ที่ตั้งของพวกเสือพรานเหล่านี้ได้โดยวิธีไหน ชายฉกรรจ์ผมยาวเหมือนกับฮิปปี้ซึ่งนั่งอยู่ท้ายสุด ลุกขึ้นมาถามพร้อมจ้องมองกากบาทสีแดงที่เรียงรายอยู่บนแผนที่ด้วยความสนใจ จากสายของเราที่ปลอมเป็นพ่อขาเล่ และนี่คือผลงานของพ่อขาเล่ขายของทุกชนิดที่ตระเวนขายไปตามหมู่บ้านในพื้นที่ปฏิบัติงานของพวกเสือพราน ความจริงควรจะละเอียดกว่านี้ถ้าพ่อขาสายลับของเราไม่โดนสังหารหมู่จากพวกเสือพรานเสียก่อน 7-8 ชั่วโมงที่พวกเราจะเคลื่อนย้ายไปยังอำเภอวังสะพุง จะต้องผ่านฐานปฏิบัติการของเสือพราน2แห่ง เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการปะทะพวกเราจะเดินย้อนไปทางทิศตะวันตกประมาณ10 กิโลเมตร ทั้งนี้เพื่อให้พ้นรัศมีการลาดตระเวนของหน่วยเสือพราน จากนั้นเราก็จะมุ่งหน้าขึ้นทางทิศเหนือเบนเป้าหมายเข้าอำเภอวังสะพุงทันที แผนที่การเดินทางและเข็มทิศผมจะแจกจ่ายให้ตอนเลิกประชุม พวกคุณทุกคนจะต้องเดินทางอย่างรีบเร่ง ตัวใครตัวมัน อย่ารวมกลุ่มให้ใหญ่มากนัก พบกันเวลา 5:45 น.ณ หลักกิโลเมตรที่ 94 เอาละเลิกประชุมได้ สำหรับแผนที่กรุณาไปรับที่หน่วยประสานงาน พอปลุกระดมเสร็จ ร้อยโทเล่าตรงซึ่งอยู่ในคราบของพ่อค้าชาวยวนอพยพจังหวัดมหาสารคาม นายสมทรงวงศิริเบญจลักษณ์ก็เดินออกจากห้องประชุมมุ่งหน้าไปยังหน่วยทหารช่างและหน่วยสัมภวุธของกองพันทหารเวียดนามเหนือที่กำลังสารวนวางกับระเบิดอยู่รอบๆค่ายฝึกอาวุธของผู้ก่อการร้ายด้วยท่าทางรีบร้อน2 ชั่วโมงผ่านไปทั่วทั้งค่ายก็เต็มไปด้วยกับระเบิดนานาชนิด ที่พร้อมจะถล่มผู้ลุกลานผ่านรั้วลวดหนามเข้ามาให้พินาศเป็นจุนภายในชั่วพริบตา ภายในห้องโดยสารของเครื่องบิน C130 ที่บินฝ่าความมืดมิดของท้องฟ้าอยู่ในระดับเพดานบินเกือบ 20,000 ฟิต เพชฌฆาตรับจ้างทั้ง7คนต่างสวมชุดเครื่องแบบที่นอร์แมนเบิกจ่ายมาให้เสร็จเรียบร้อย มันเป็นชุดเครื่องแบบสีน้ำตาลที่มีสีเขียวและสีดำสลับกันลายพลอยจนดูมืดทึบไปหมดทั้งตัว ล่มชูชีพอิเล็กทรอนิกส์แบกตุกเองเมื่อถึงระยะ 1,000 ฟิต 7 ล่มวางเรียงรายอยู่ที่ผืน เครื่องช่วยหายใจครบตามจำนวนล่ม และถุงทะเลซึ่งบรรจุอาหารและอาวุธและเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ ถูกยกลงมาวางข้างๆล่มเพื่อตรวจสอบเป็นครั้งสุดท้าย พวกคุณทั้งหมดจะต้องโดดร่มในเวลา 6:15 น.นอร์แมน หัวหน้าข่าวกรองค่ายรามสูรเอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆไอ้แสบละมือจากถุงล่มชูชีพและเงยหน้าขึ้นมองดูนอร์แมน ขยับปากจะพูดแต่นอร์แมนชิงพูดขึ้นเสียก่อน คุณไม่ต้องถาม กำหนดเวลาแรกที่ผมบอกคุณเป็นกำหนดเวลาลวง เวลา 6:15 น.คือกำหนดการวันวอที่แท้จริง นอร์แมนพูดพลางขยับมือขึ้นไปควานหาอะไรวุ่นอยู่บนชั้น cabin และหยิบกล่องกระดาษขนาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีลักษณะเหมือนกับกล่องนาฬิกาซึ่งมัดรวมกันอยู่7กล่องออกมาส่งให้ผู้กองอังคารโดยไม่พูดอะไรทั้งสิ้น ผู้กองอังคารรับมาแกะเชือกที่มัดอยู่และแจกจ่ายให้ทีมงาน ซึ่งขณะนี้ลุกขึ้นจากเก้าอี้มายืนรวมกลุ่มกันอยู่ที่กองสัมภาระดังกล่าวนั้น ไอ้โหลนเปิดกล่องออกมาเป็นคนแรกมันหัวเราะฮือๆ พร้อมกับหยิบนาฬิกายี่ห้อหนึ่งของญี่ปุ่นขึ้นมาชูให้พวกดู ออกทำงานทั้งทีหัวหน้าจ่ายนาฬิกากระจอกแบบนี้แหละครับโธ่ CIA เนาะ CIA เสียชื่อหมด นาฬิกาทั้ง7เรือนที่นอร์แมนจ่ายให้ รูปร่างลักษณะของมันก็ธรรมดาธรรมดาเหมือนกับนาฬิกาทุกยี่ห้อที่มีขายอยู่ตามท้องตลาด แต่ทว่าเม็ดมะยมโผล่ออกมาอยู่ทางด้านซ้ายของขอบตัวเรือนจนหมอดาราถึงกับพลิกมาดูด้วยความเคลือบแคลงใจ และยิ่งไปกว่านั้นยังมีเม็ดมะยมถึง3อันเรียงรายเป็นพืชอยู่บนนั้น ขอนาฬิกาของทุกคนให้ผม นอร์แมนเอ่ยขึ้นเรียบๆของผมโรเล็กเรือนทอง เฉพาะสายของมันก็ตั้ง 15,000 เข้าไปแล้วหัวหน้า เสี่ยวิชัยนพกิจนรากุล อดีตโต๊ะเถื่อนสนามหมาอุทานขึ้นมาเสียงหลง ท่าทางของเขามีความเสียดายนาฬิกาเรือนแพงบนข้อมือจนสังเกตเห็นได้ชัด แต่เรือนที่ผมแจกให้คุณไม่มีขายในท้องตลาด ราคาประเมินคร่าวๆ 20,000 ดอลลาร์หรือ 400,000 บาท คุณวิชัย นอร์แมนตอบพลางเอื้อมมือไปรับนาฬิกาจากเพชฌฆาตรับจ้างทุกคนด้วยท่าทางรีบร้อน ไอ้หลนส่งนาฬิกาของมันให้หัวหน้าข่าวกรองค่ายรามสูร พูดพลางหัวเราะพลางด้วยความขบขัน เอาของผมไปเลยครับ จะโยนทิ้งหน้าต่างเครื่องบินก็ได้ เพราะมันเดินมั่งไม่เดินมั่ง เจ๊กลงจำนำตีราคาให้ผมยี่จับเท่านั้นครับหัวหน้า คาดนาฬิกาข้อมือซ้ายและกดปุ่มเม็ดมะยมอันกลาง นอร์แมนเอ่ยขึ้นมาอย่างเอาการเอางาน เพชฌฆาตรับจ้างทุกคนรีบกระทำตามอย่างรวดเร็ว พอทุกคนกดปุ่มดังคลิกก็ปรากฏแสงสีเขียวสดใส สว่างวาบขึ้นมาบนแผงหน้าปัดนาฬิกาดังกล่าวนั้น10 จุด และแต่ละจุดก็เรียงรายอยู่เป็นกระจุกภายในหน้าปัดนั้น นอร์แมนยกนาฬิกาของตัวเองขึ้นมากดปุ่มเม็ดมะยมอันกลาง เมื่อจุดสีเขียวพลั่งพลายขึ้นมาเขาก็อธิบายอย่างช้าๆจุดทั้ง10 จุดที่มองเห็นอยู่ในหน้าปัดคือตำแหน่งของพวกเราในปัจจุบัน7 จุดแรกเป็นจุดของพวกคุณ ส่วน3 จุดหลังเป็นของผมและนักบิน เมื่อพวกคุณเคลื่อนที่เจ้าจุดดังกล่าวก็จะเคลื่อนที่ตามไปด้วย คุณจะคำนวณระยะทางแต่ละคนได้จากตารางที่บ่งเอาไว้บนแผงหน้าปัดนั้น นอร์แมนอธิบายยังไม่ทันจะจบไอ้โหลนก็ชูข้อมือเดินไปมาอยู่บนห้องโดยสาร สายตาจ้องจับที่หน้าปัดนาฬิกา ขณะนี้จุดเรืองแสงสีเขียวจุดหนึ่งเคลื่อนที่ไปมาตามจังหวะการเดินของไอ้โหลนอยู่ตลอดเวลา เด็ดสลตีไปเลยหัวหน้า มีนาฬิกาวิเศษแบบนี้พวกผมไม่มีทางหลงทางกันแน่ ไอ้โหลนพูดพลางเอื้อมมือขึ้นไปสัมผัสเม็ดมะยมปุ่มซ้ายมือซึ่งอยู่ด้านล่างสุด หยุดลามัน ปุ่มนั้นคือปุ่มชนวนระเบิดเวลา ถ้าคุณกดลงไปภายในวินาทีเดียวเครื่องบินและพวกเราทั้งหมดจะระเบิดพังพินาศทันที นอร์แมนละล่ำละลักขึ้นมาด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก ไอ้โหลนทำคอย่นพร้อมกับกลืนน้ำลายลงคอเฮือกใหญ่ มันหันไปยิ้มแห้งๆกับไอ้แสบซึ่งก็มีสภาพไม่แตกต่างอะไรกับมันมากนัก จบตอนที่ 45 แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับขอบคุณหลายๆครับ